ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำไก่ทอดนะคะเดี๋ยวก็มาดูกันเลยว่าไก่ทอดของเราจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปเราก็จะมาหมักนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ ซีอิ๊วขาว